อ้าว ท่านผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุหรือไม่อย่างไรที่คอนโดมิเนียมแถวบางนานะครับ ทำให้ลิฟต์หนีบคุณยายวัยหกสิบสองปี จนเสียชีวิตติดอยู่กับลิฟต์ที่ค้างเลยเนี่ยนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายนะครับตำรวจโรงพักบางนารับแจ้งเหตุมีผู้ติดลิฟต์เสียชีวิต ในอาคารปาล์มคอนโดทาวน์อยู่ที่สุขุมวิทบางนา ในจุดเกิดเหตุลิฟต์ชั้นที่สามของอาคารด้านในพบศพคุณยายธนวรรณอ่อนทะเลอายุหกสิบเอ็ดปี อาศัยอยู่ที่ห้องพักบนชั้นห้า สภาพศพเนี่ยนะครับตัวเนี่ยถูกลิฟต์หนีบตั้งแต่ไหล่ถึงศีรษะ ค้างอยู่ระหว่างชั้นสองกับชั้นสาม มีถุงกับข้าวตกอยู่ข้างตัว เจ้าหน้าที่รีบตัดกระแสไฟแล้วใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างของคุณ ธนวรรณอ่อนทะเลออกมา สอบสวนฝ่ายอาคารของตึกทราบว่าก่อนพบศพได้ยินลิฟต์กระแทก อะไรสักอย่างหนึ่งเสียงดัง ไปสำรวจดูกระทั่งถึงบริเวณชั้นสามได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ออกมาจากข้างใน ก็ช่วยกันงัดประตูลิฟต์ด้านนอกก็ไปพบร่างผู้ตาย เสียชีวิตติดลิฟต์อยู่ในสภาพที่ลิฟต์หนีบเนี่ยนะครับ ค้างอยู่ระหว่างชั้นสองกับชั้นสาม หลานสาวตัวเล็กๆเนี่ยน้องไบรท์
นั่งร้องไห้อยู่ข้างๆร่างของยายตัวถลอกปอกเปิกอยู่ก็รีบช่วยเด็กออกมาก่อนนะคะ
ตัวถลอกปอกเปิกด้วยนะฮะ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบพบว่าลิฟต์ตัวนี้เก่ามากแล้วแล้วก็มักจะเกิดเหตุติดขัดเป็นประจำเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคุณยายธนวันกับหลานซึ่งอายุห้าขวบออกไปซื้อกับข้าวมาคงจะมาทานอาหารกันเนี่ยค่ะที่ห้องพักชั้นห้า
อืม ครับ
ระหว่างที่ขึ้นลิฟต์กลับห้องพักคาดว่ามันอาจจะเกิดลิฟต์ค้างอยู่ที่ชั้นสองทีนี้ตัวคุณยายเนี่ยเคยติดลิฟต์อยู่ในตัวลิฟต์นี้แหละลิฟต์ตัวนี้นะคะติดมาแล้วหลายครั้งก็น่าจะงัดประตูจนเปิดออกมาสำเร็จแต่ตอนที่กำลังจะจูงมือหลานออกมาจากลิฟต์เนี่ยแหละค่ะปรากฏว่าลิฟต์มันคงเกิดทำงานขึ้นมา
ปิด
ปิดขึ้นมาก็เลยพาร่างของคุณยายขึ้นไปแล้วก็ไปกระแทกติดอยู่ระหว่างชั้นสองกับชั้นสามนะคะส่วนตัวหลานก็ได้รับบาดเจ็บ อืม
แสดงความเสียใจด้วยนะครับนี่เป็นกรณี ประมาทไม่ได้เลยนะครับเรื่องการดูแลรักษาลิฟต์เนี่ยน้องไบรท์
ใช่
แล้วถ้าใครติดอยู่เนี่ยให้กดแล้วรอเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเข้ามาช่วยดีกว่า
อย่างงัดออกมาเองนะคะอืม
โอ้โห หลานร้องไห้อยู่ต้องนานนะครับตามข่าวว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วเนื้อตัวก็ถลอกปอกเปิกนะคะ
ยายก็ติดอยู่กับลิฟต์คาอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ